สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ห้านะครับ ก็มาส่งท้ายกันรอบสุดท้ายเนาะสำหรับจีนเมื่อเช้าก็เสียดายครับมีสองสี่ สองสี่ศูนย์สี่ใช่ไหม มาเอ้ยเมื่อเช้ามีสองสี่อะไรผมจำไม่ได้แล้ว เมื่อเช้าได้เด่นบนล่างเอาแล้วกันคือไม่มาจะเด่นมาเด่นมานะครับลุ้นกันต่อบ่ายครับบ่ายผมทันตัวเปิดที่สองแปดแปดหกหกครับสองแปดแปดหกหกเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันครับ เลือกเล่นที่เดินครับอันไหนไม่เดิน ไม่ต้องเล่นครับรับชมรับฟังอย่างเดียวเบื้องต้นเนาะ สำหรับจีนภาคบ่ายนี้ เด่นสุดสองครับขาลุดขาวิ่งจากสองครับ สองอะไรดีผมขอดูแป๊บนึงนะครับสองสองศูนย์ศูนย์ครับ แล้วก็ สองหก ศูนย์สี่ สองแปดศูนย์หกครับอ่าฮะ จับที่บวกนะครับจับที่บวก อันนี้กี่หางห้าหางครึ่งแล้วก็สามแปดแปดสามโอเคใครได้อยากคู่ของอยากได้คู่ของแปดสามสามแปดก็คือหนึ่งหกนะครับใครอยากได้คู่เนาะถ้ามาอยากได้คู่ก็เล่นแค่แปดสามครับ ร้อยมัดแปดครับร้อยมัดแปด แปดสองสองแปดแปดสอง แปดสองหก แปดสามแปดแปดสามสาม แล้วก็ แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดศูนย์สี่แล้วก็แปดศูนย์หกครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับได้ประมาณนี้ครับสำหรับ จีนบ่ายนะครับก็เดี๋ยวเจออีกทีนู่นครับวันจันทร์นะครับก็ยังไงก็ลองรับชมรับฟังถ้าถูกใจตามแล้วกันเนาะสวัสดีครับ